สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 115,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 469,000 บาทค่ะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 064-2539366 ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 7กไก่ผอพึ่ง 5900 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะถ้าเป็นสเปคนี้นะคะ แบบนี้มีเข้ามาหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าลงเทรลเลอร์มาประมาณ 5-6 คันเลยนะคะ เดี๋ยวฟางจะมาทยอยถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอย two-tone ขอบ 16 นะคะ แม็กสวยๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ลูกค้านี่ดูชัดๆเลย เป็นสันเป็นคมแบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจน รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน ได้เป็นระบบกุญแจ keyless นะคะ สามารถล็อกรถนะคะ แล้วก็กระจกข้างก็จะหุบให้แบบนี้เลย เปิดรถก็แค่มือล้วงจับเข้าไปนะคะ รถก็จะเปิดให้แบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบาน ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ เลขไมล์ 115,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ ไม่น้อยนะคะ ถือว่าไม่น้อยนะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ใหม่ๆเลย ได้เป็นระบบ Engine Start นะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่น CD USB ค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ โครงสร้างนะคะ รับประกันเลย ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ลูกค้า รับประกันโครงสร้างทุกคันเลยนะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย กระจก part เดิมโรงงานทุกบานนะคะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าไม่มีช้ำนะคะ คันนี้ภายในสวยๆเลย รถไม่มีช้ำเลยนะคะ ขายดีที่สุดของบริษัทแล้วนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะล้อแม็ก two-tone อัลลอยขอบ 16 นะคะแม็กสวยๆเลยค่ะเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะไฟท้ายนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะได้เป็นไฟท้าย LED นะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะติดอยู่ชัดเจนสำหรับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดนะคะลูกค้ามีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดนะ สีบรอนซ์เงินนะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลย หัวน็อตนะคะตามซอกตามมุมนะคะตามจุดต่างๆนะคะไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย หัวน็อตนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลย เพจรถปีรถนะคะติดอยู่ชัดเจนค่ะ สวยเดิมเลยนะคะคันนี้สวยเดิมเลยภายในไม่มีช้ำเลยนะ อันนี้ในส่วนของสำเนารถนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้าเป็นรถบริษัทนะคะปลดระวาง รถมือเดียวนะคะสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้นะคะข้อดีของรถบริษัทนะคะลูกค้าก็คือเขาจะเข้าเช็คระยะตามรอบอยู่แล้วนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะนี่อันนี้เป็นกระจกเดิมนะคะโรงงาน ก็คือกระจกเดิมนะคะทั้งคันเลย กระจกเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะรับประกันเลยโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะสำหรับคันนี้ราคา 469,000 บาทนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะมีเข้ามาเยอะเลยนะคะแต่ว่าเลขไมล์ก็ตามคันไปเนาะบางคันแสนต้นๆบางคันแสนปลายๆแล้วแต่นะคะลูกค้าเดี๋ยวฟางมาอัปเดตให้ดูทุกคันเลย อย่างคันนี้นะคะก็บอกเลยว่าสวยๆนะคะภายในไม่มีช้ำเลยค่ะเดี๋ยวฟางมาลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ถ่ายห้องเครื่องให้ดูนะคะมาต่อนะคะกันที่ห้องเครื่องนะคะลูกค้า อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆแห้งๆเลยนะคะเครื่องยนต์ไม่มีไหลมีเยิ้มเลยค่ะ คันหน้านะคะสวยๆเลย คันหน้าสวยๆเลยนะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะลูกค้ารับประกันเลย ของเราคัดเกรด A มีคุณภาพนะคะ รถสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าราคา 469,000 บาทนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะรถหน่วยงานปลดระวางนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะไมล์อยู่ที่ 115,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ